ร่องรอยแห่งกำปั้นที่ล้มลง ตำนานเล่าขานถึงนายขนมต้มผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ใช้เพียงกำปั้นและศอกก้าวข้ามกรงขัง นำอิสรภาพกลับคืนมาสู่แผ่นดินมวยไทยในยุคบรรพบุรุษคือ จิตวิญญาณแห่งความเป็นเอกราชที่ไม่เคยมีใครกล้ามาลบหลู่ ศิลปะแปดแขนงนี้คือสมบัติล้ำค่า คือธงชัยที่โบกสะบัดเหนือความท้าทายทั้งปวง มันคือความบริสุทธิ์ของนักรบที่พร้อมแลกทุกสิ่งเพื่อศักดิ์ศรี ไม่ใช่เพื่อเงินตรา แต่กาลเวลาผันผ่านลมหายใจแห่งสังเวียน เริ่มแปรเปลี่ยนจากความศรัทธา เป็นความเคลือบแคลงคราบเหงื่อที่เคยศักดิ์สิทธิ์ เริ่มปะปนไปด้วยกลิ่นคาวของการต่อรองลับๆ มวยล้มมิได้แปลว่าแพ้ด้วยฝีมือ แต่แปลว่าแพ้ด้วยจิตใจที่ยอมจำนนต่ออำนาจอื่น มันเริ่มต้นจากเงินเพียงไม่กี่ก้อน ที่ค่อยๆ กัดกินเกียรติยศไปทีละน้อย ในที่สุดมวยล้มก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การต่อสู้บนเวที แต่มันได้แพร่เชื้อไปสู่ทุกหย่อมหญ้าของการจัดการ องค์กรที่ควรปกป้องกลับกลายเป็นผู้คอยขัดขวางกันเอง ผู้มีอำนาจบางคนกอดตำนานไว้แน่น แต่กลับใช้มันเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ โดยไม่สนใจว่ารากฐานของมวยไทยกำลังถูกทำลายลงอย่างช้าๆ ความขัดแย้งภายในการขัดแข้งขัดขา กลายเป็นคู่ชกที่น่ากลัวที่สุด ไม่มีหมัดใดหนักหน่วงเท่ากับความบาดหมางที่เกิดขึ้นจากคนในวงการเดียวกัน มวยไทยจึงกำลังสูญเสียความเป็นเอกราชที่แท้จริงไม่ใช่การแพ้ชาติอื่น แต่เป็นการพ่ายแพ้ต่อความโลภและความแตกแยกของตัวเอง หากเรายังคงปล่อยให้มวยล้มเป็นเรื่องธรรมดาในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินของอำนาจ หรือของตำแหน่ง สุดท้ายแล้วเราจะเหลืออะไรให้โลกชื่นชม อิสรภาพที่นายขนมต้มได้มานั้นมีราคาแพงกว่าทองคำ แต่เรากำลังจะโยนมันทิ้งด้วยการชกที่ไม่เต็มร้อย และความสามัคคีที่ไม่เหลือเลยแม้แต่นิดเดียว